คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนมีสองคนอยู่ในตัวตลอดเวลา คนหนึ่งอยากจะออกไปผจญภัย อีกคนอยากจะขดตัวอยู่บ้านอ่านหนังสือ นั่นแหละค่ะ เมถุน มีบางอย่างที่ฉันอยากบอกคุณ ถ้าคุณเป็นชาวเมถุน สิ่งที่คุณกำลังเจอ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เมถุนคือลมสองทิศทาง คือสองขั้วที่ดึงดูดและผลักกัน คือความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุด กับความเบื่อหน่ายที่มาไวไปไว ฉันเคยได้ยินเมถุนคนหนึ่งบ่นว่า ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ มันเป็นประโยคที่สะท้อนตัวตนของเมถุนได้ดีที่สุดเลย การเข้าใจตัวเองคือภารกิจชีวิตของเมถุนค่ะ การยอมรับว่าเรามีสองด้าน ไม่ใช่ข้อเสีย แต่เป็นเสน่ห์ เป็นพลังที่ทำให้เรามองโลกได้กว้างกว่าใคร ลองสำรวจดูนะคะ ความต้องการที่แท้จริงของเราคืออะไร ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องกดดัน แค่รับฟังเสียงจากภายใน ฉันรู้ว่ามันยาก แต่คุณทำได้ค่ะ เมถุนที่รัก คุณมีแสงสว่างในตัวเองเสมอ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความหมายชีวิตด้วยกันนะ ถ้าคำนี้แตะใจคุณ กดติดตามไว้ เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ